ต๊อบจ๊อบดม
โอ้ฮะแน่นอนครับอีกสองเมตรครับถึงแล้วถึงแล้วฮะ
อะไรพี่
ถึงแล้วครับนี่ฮะนี่ไงป้ายโรงเรียนเลยโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยครับที่ที่เราจะมาตามหาคนหล่อคนสวยกันที่นี่
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
นี่ครับผมทำผลสำรวจต๊อบจ๊อบดมครับต๊อบจ๊อบดมโม
พี่ทำเองมันมันมันไม่มีผลเลยเหรอ
ทำมันเลยมีไป search มาแล้วครับคนนี้ครับผู้ชายครับ
ที่มั่วเหรอ อ๋อบาสบาสอะไรบาส
นี่ครับเห็นหน้าน้องบาสครับผู้หญิงครับน้องอัพครับ
มันหล่อเลย มันไม่ไอไอบาสหน้ามัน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 คุณเลย
คนไหม คนนะ
ใครปะ
มีดีกรีครับ
ดีกีสี่สิบดีกีไหม
ดีกรี
เออ
เฮ
ดี้กีหมายถึงทำอะไรมาบ้างอะไรยังไงไม่ใช่ดีกีเรื่องเล่า
ย น้องบาสครับนะฮะ
อ่าทำไมอ่ะ
นะฮะเป็นนักแสดง
เก้า
Love Sick ไง Love Sick Love Sick Love Sick
อ๋อรักป่วยรักป่วยรักเป็นไข้อ๋อ
รัก เออนี่ไงเออดูเดี๋ยวเราพาดู
แล้วแล้วไอ้น้องอัพมันทำไมน่ารักจังเลย
น้องอัพครับแน่นอนครับ มิสซีไทยแลนด์ครับ
เอาที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่ฮะดีกรีขนาดนั้นเลย
ติดสิบห้าคนหรือเปล่า
ใช่ครับใช่สวยไหม
ใช่ไหม น้องเขาอยู่นี่เหรอพี่พี่พี่ขอขอขอ
สวยจริงครับ
ขอขอผู้หญิงหน่อยได้ไหม
มา
ขอผู้หญิง
ไปผู้ชายก่อนไปผู้ชายก่อนเดี๋ยวไป
เอาผู้ชายรีบๆแล้วกัน
ฮะ
ผู้ชายรีบๆเอาผู้หญิง
เออผู้ชายรีบๆถ่ายเดี๋ยวผู้หญิงแค่นาน
เออเห็นคนที่ชื่อออยปีสองปะ
เว้ย ไม่เห็นเห็นดิเออ
เห็นยัง เออใช้ได้นะเว้ยเด็กแม่งเอ้ย
น่ารักเลย
น้องฮะ
โอเคเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใช่น้องบาสป่ะฮะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยเจอตัวแล้ว
พี่พี่ขออนุญาตนั่งหน่อยนะ
เฮ้ยลุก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 ก่อนนะลุกครับเดี๋ยวขอเก็บบาสด้วยฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่น่ามา
นี่ฮะคือคนที่เราตามหาแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับบาสธนวัฒน์วิรธนุสรณ์ครับเรียนปีสามครับการตลาด
งาน
ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่งเลขที่ยี่สิบสามครับ
โอ้โหมีบอกเลขที่ด้วย
ไม่
ครับอ่าแน่นอนครับพี่
ไม่ไม่น่ามาถ่ายมันเลย
ฮะ
ดูดอก
ดูขี้เหร่ไงไม่รู้
ดอก ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะมาถ่ายปุ๊บหมดเลยชีวิตนี่หมดเลยหน้าคุ้นมากเลยอะ เล่นเล่นอะไรนะเล่นอะไรนะ
อ๋อเล่นเรื่อง Love Sick The Series ครับ
นั่นไงใช่ไหม
ครับผม
ช่อง
เก้า
ใช่ครับช่องเก้าครับ
เออ เคยดูไงวันนั้นที่เราดูด้วยกัน
ชื่อชื่ออะไรในในในตัวละครชื่ออะไร
อ่าในบทรับเป็นเล้งครับ
เล้ง
เอออะไรหน้าหน้าเขาติดตีไง
ครับผม
ทำอะไรครับในในในละครได้ทำอะไร
ก็อ่าเป็นเป็นเด็กอาชีวะครับ
อ๋อชีวิตจริงเลย
อ๋อเฟี้ยวไหมเฟี้ยวฟ้าวไหมในบทเฟี้ยวฟ้าวไหม
คล้ายๆเปรี้ยวไหม
ก็ก็พอมีเฟียวบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดพระเอกอะไรขนาดนั้นครับ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ
อ่าครับผม
เป็นไงครับเรียนที่นี่ความรู้สึกเป็นไงฮะ
มีความสุขครับบอกตรงมีความสุขครับผม
มีความสุขไงผู้หญิงสวย
คืออ่าอะไรก็ประเด็นหนึ่งด้วยอ่ะแล้วก็อาจารย์ทุกคนคือ
อ๋อ
ใช้เหตุผลมากมากกว่าใช้อารมณ์ครับ
อ๋อ แสดงว่านี้มีอย่างนี้ฮะต้องถามเลยครับอาจารย์ที่ชอบในโรงเรียนเนี่ยฮะ
เออ
อาจารย์ที่ชอบอะครับอ่าอาจารย์อติภาครับ
อาจารย์ที่พาสอนสอนวิชาอะไร
สอนการจัดการแสดงสินค้าครับผม
คือยังไงฮะเรียนวิชานี้เป็นไงฮะ
อ๋อ แสดงสินค้าไงอ่ะ
ก็คือการจัดแสดงสินค้าวางบนชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ยครับใช
อ๋อแบบเชลวางของเงี้ย่อ๋อมันต้องมี
ใช่
เอ้ามีวิชานี้ด้วยเหรอ
หลักการมันมีหลักการครับไม่ได้ทำมั่วๆ
ใช่ครับมีครับผม
ว่าแล้วไม่ขวางผมขายไม่ออก
ครับ ไม่ได้ทำมั่วๆอย่ายื่นหน้าออกครับทีหลังครับ
<laughs> ครับ
ไม่ทำมั่วๆนะครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับนี่น้องเขา
อ๋อ
ก็จะก็ก็จะมีการจัดวางอันไหนอยู่ชั้นบนสุดอะไรอะไรประมาณนั้น
รู้ดี อ๋อ
เหรอ
ครับผม
ความน่าเรียนความน่าสนใจไว้
ใช่ใช่
ผมรู้ว่าเขาวางมั่วที่ผมเดินเข้าไปในร้านค้าร้านอะไร
ไม่ใช่
อ๋อมันจะจะมี step การวางของเขาครับผม
ใช่ไหม
เอาวิชาเข้ามาเกี่ยว
พี่ถามถึงว่ามุมมุมแบบมุมพวกคนหล่อๆพวกคนหน้าตาดีเขาไปนั่งกันเขานั่งกันตรงไหนอ่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะนั่งตรงเนี้ยครับแต่แถวเนี้ยครับผม
อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้
ครับ ส่วนร่มครับ
สวนล่ม
ครับผม
นี่ครับเขาเรียกว่าตำนานเลยใช่ไหม
เออที่เขาพูดพูดกันมาใช่ใช่ตรงเนี้ย
ใช่ตำนานสวนล่มสวนล่ม
ครับ คือชอบชอบมานั่งกินข้าวตรงนี้ครับ
คือคือทุกโต๊ะคือเขาจะมีร่มเสียบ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 ไว้
ใช่ใช่แล้วคือคือเวลามีร่มมันก็จะไม่ร้อนไงพี่แล้วคือลมตอนตอนเที่ยงมันก็จะมีอ่ะ
เห็นไหมสบาย ง่าย
มันก็จะเย็น
เย็นเย็นสบาย
ใช่ใช่แล้ว
ใช่
วิชาที่ชอบเรียนนะใช่ใช่วิชาอันนี้ป่ะ
ใช่ครับวิชานี้เลย
หรอ
การจัดแสดงสินค้าเลยครับผม
คืออาจารย์กับวิชาก็
คนเดียวกันเลย
เรียนเดียวกัน
คนเดียวกันเลยครับผม
อาจารย์เขาเฮฮาไหมครับ
อ่าอาจารย์เขาเป็นคนที่ สอนไปด้วยครับแล้วก็มีมุกตลกไปด้วย
อื
จะจะไม่จะไม่เรียนจนเครียดเกินไป
ม
ใช่นักเรียนมันจะไม่รับไงพี่
คือ คือถ้าสมมุติว่าเรียนไป สักพักหนึ่งละอ่ะอาจารย์เริ่มเห็นเด็กนักเรียนเริ่มแบบเริ่มเครียดกันแล้วเขาก็จะพัก
เอื่อย
อ๋อ
พักอาแบบพักให้แป๊บหนึ่งแล้วก็คุยสนุกสนานกันมีเล่นมุกกันบ้างอ่ะแล้วก็เรียนต่อ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
มีมุกมีให้นักเรียนคลายเครียดตลอดเวลาแน่นอน
ครับ
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวฮะสุดท้ายครับต้องขอฝาก ฝากอะไรครับเกี่ยวกับให้แบบคนที่อยากเข้ามาเรียนหรือว่าไม่รู้ว่า
อืม เฮ้ยไปเรียนไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่เป็นยังไงดียังไง
อ๋อคืออันนี้รับประกันเลยนะครับคือพ่อกับแม่ผมก็จบที่นี่เหมือนกัน
ฮะจริงเหรอ
อืม
ครับ
โอ้
พ่อกับแม่ผมจบที่นี่เหมือนกันแล้วผมก็ จะจบตามพ่อแม่เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
ฝากถึงน้องๆที่ที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะครับผมรับประกันว่าคือเป็นโรงเรียนพาณิชย์ที่ผมว่าผมผมว่าในความคิดผมคือโรงเรียนพาณิชย์ที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
อ๋อขนาดนั้นเลย
อ่าครับผม
confirm ขนาดนี้ครับคนหล่อ confirm เออแน่นอนว่าดีจริง
ผมผม confirm เลยอ้าวจริงๆ ใช่แน่นอนครับแน่นอน
นะฮะ ตอนนี้มีผลงานอะไรจะฝากไหมฮะมีไหม
อ่าก็จะมีปีหน้าครับผมมี Love Sick season สองครับผม
เออฝาก
อืม
ครับ
ไอจงไอจีฮะฝากไอจงไอจีได้ฮะ
อ่าไอจีก็ บาสวิรธนุสรณ์ครับผม
เจอกันได้นะฮะ
อ๋อนี่คือเราจะขึ้นให้
ฝากผลงานน้องเขาด้วยคนหล่อโอเคเนี่ย
<laughs>
โอเค
ต้องฝากนะฮะผลงานน้องนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราจะลาน้องแล้วก็จะไปหาน้องอัพกัน
ครับ
โอเคนะฮะเดี๋ยวลา
ครับ ขอบคุณ
ครับ
ไปแล้วครับสวัสดี
มากครับขอบคุณ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ผม
มากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มารูปหล่อกลับมานั่งได้รูปหล่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ผมอยู่กับคนสวยประจำโรงเรียนแล้วครับ
น้องอัพค่ะ พัทลีฉัตรธรรมพงศ์ค่ะ อยู่ห้อง ซี เอ็ม ศูนย์สอง ค่ะ
เทปนี้งดนะงดให้น้องมายิ้มนะผมพูดเลย
เป็นไงฮะ
มันจี๊ดจี๊ดในหัวใจนะฮะ
ไงเดี๋ยวพูดไปก็จะนอกเรื่องตลอดเลยเข้าคำถามเลยเข้าประเด็นเลยฮะ
มุมที่น้องคนสวยๆเนี่ยสำหรับน้องไปเนี่ยน้องชอบไปตรงไหนครับ
ก็เป็นห้องอินเทอร์เน็ตข้างบนนะคะ ชั้นบน
อ๋อที่บอกว่าได้ข่าวว่าเทคโนโลยีนี่ล้ำนะฮะเป็นคอมพิวเตอร์เดลฮะทั้งห้องครับ
จริงเหรอ
ใช่ความเร็วสูงรุ่นใหม่เลย รุ่นเดียวกันกับรัฐบาลสหรัฐใช้อ่ะ จริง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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ โรงเรียนนี้เขาเจ๋งมาก
พวกผมสืบมาครับ
ทำไมทำไม
ใช่
ไปทำไปทำอะไร
ทำไมถึงชอบอ่ะ
ไปทำอะไรนะ
แอร์เย็นค่ะ แล้วก็คอมพิวเตอร์เขาใช้ดี
อืมใช้ดี
คือดูคลิปดูอะไรเนี่ยลื่นเลย
เนี่ยตลอดแหละ
กำลังมันเอาไม่ใช่
งบเข้าคลิปอันนี้ก็กำลังมันนี่ก็ไปกับเขา คือเวลาจะไปสอหาแบบพวกรายงานอะไรเงี้ย
ใช่ทำงาน
ใช่ ไปทำงานทำงาน
ได้หมด ฟรี
ฟรีค่ะ
ถ้ามีที่โปรดแล้วฮะแน่นอนครับมันต้องเป็นวิชาคอมมาที่ชอบ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
ชอบวิชาบรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์เป็นไงวะเป็นไง
เกี่ยวกับ แพ็คกล้วยแขกอะไรเงี้ยมั้ง
ไม่ก็ <laughs> เป็น
พับถุงกระดาษกล้วยแขกเลย
เป็นบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุสินค้าอีกทีหนึ่งอ่ะพี่
อ๋อมันเป็นห่อใช่ไหมเรามีเรามีขนมเงี้ยก็ต้องมีห่อขนม
ใช่ นั่นแหละเขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์
เหรอเราเรียนเกี่ยวกับอะไรแบบออกแบบหรือว่าไง
ก็มีหลายอย่างแต่ของหนูส่วนมากจะเป็นแบบบรรจุภัณฑ์เป็นกล่องเป็นอะไรอย่างเงี้
อ๋อ
แพ็กเกจ
ยเป็น ใช่
ชอบชอบมาก
ชอบ
แล้วอาจารย์นะอาจารย์คนไหน
อาจารย์อาจารย์วรนุช
ใครใคร
อาจารย์สอนบรรจุภัณฑ์ค่ะ
อ๋อคนสอนนี่เหรอทำไมทำไมถึงชอบอาจารย์มีอะไรอ่ะ
เออ คนเดียวกัน
อาจารย์ตลกค่ะเขาสอนด
อ๋อแกเป็น
เขา
ี
ตลกครับ
อ่ะ
อืมเขาก็คล้ายๆตุ๊กกี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้ก็เล่นเองชงเอง
เล่นเองชงเองเลยโอ้
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เองชงเอง
หนูต้องเว้นระยะให้พี่แบบเออแก้นี่โอ้โหเล่นเองชงเองเลย
เออ คือชอบอาจารย์จะน่ารัก
ใช่อาจารย์น่ารัก
น้องอัพเคยประกวดเคยอะไรเล่นอะไรสักอย่างอะไรไหม
เนี่ยที่ผ่านมา สามสิบ ตุลาที่ผ่านมาก็เวที Miss Teen Thailand สองพันสิบสี่ ค่ะ
อืม
โอ้ เข้ารอบนะได้ข่าวใช่ไหม
เข้ารอบ สิบห้า คนสุดท้าย
เฮ้ยไปดูใน Google ครับผมทำการบ้านมาครับ
เออ
เหรอ
อืมจริง
หมายเลขเท่าไหร่เอาหมายเลขเท่าไหร่
ยี่สิบกว่า
จะต้องรู้ดิ
กว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ดยังไม่ใช่ยี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้า
ใช่
แน่นอนในอนาคต
มีมีเล่นมีมีเล่นมีเล่นอะไรไหม
น่ารักอย่างนี้
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ๋อฝากฝากฝากหน่อย
ฝากฝากฝาก
ฝากผลงานฝากอะไรหน่อย
ก็ฝากแฟนเพจอัพแล้วก็อินสตาแกรมด้วยนะคะ ข้างล่างค่ะ
ไหนวะ
แน่นอนใช่ไหม
ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย
และสุดท้ายครับและสุดท้ายครับต้องฝากถึงนะนักเรียนที่จบม สาม มาใหม่นะฮะที่อยากจะมาศึกษาต่อที่นี่ฮะ
อ่า ใช่
แนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ก็โรงเรียนอัพนะคะ เรียนดีเรียนสบาย เรียนแล้วเป็นเจ้านายคนต้องโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยค่ะ
โอ้
พูดเป็นสโลแกนเลยตบมือตบมือตบมือ นะฮะสุดท้ายฮะต้อง ต้องไปส่งน้องไปเรียนแล้วฮะแต่ต้องสวัสดีกับขอบคุณน้องก่อนนะฮะสวัสดีครับน้องอัพ
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่พาไปเรียนครับ นะครับไปเลยครับ
ไปค่ะ
เดินห่างเฮ้ยเดินห่างน้องเดินห่างน้องเลย
ต๊อบจ๊อบดม